พาชมความงามในฤดูเข้าสู่เทศกาลวันฮาโลวีนนะคะ ตามร้านดอกไม้ก็จะมีการจัดดอกไม้โทนสีวันฮาโลวีน สีแดง สีส้มค่ะ ก็สวยไปอีกแบบ
ยามเย็น
เก็บความงามมาฝากพี่ๆน้องๆชาวไทยค่ะ
ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทรเป็นตอนที่ความมืด
สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ปิงปอง อัปเดตชีวิต
และวิถีชีวิตสัญจร
ช่วงนี้ นะคะ ช่วงที่ครัวยังไม่เสร็จค่ะทุกคน
ต่างอาทรซึ่งกัน
ก็ปลายเดือนกันยายนแล้วนะคะ
และกัน
ช่วงนี้คือเข้าสู่ต้นฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เปลี่ยนสี
มีความรักงดงามมีความ
ฝนตกทุกวันเลยค่ะ แล้วก็
เธอมีฉันปันไอ
วันนี้เป็นวันหยุด คาดว่าน่าจะไม่ได้เข้าป่าเห็ด ฝนตกแล้วท้องฟ้าจะมืดครึ้มมากๆเลยค่ะ ก็เรียกว่าไม่ปลอดภัยและก็ไม่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าเป็นหวัดขึ้นมาก็แย่เลยทุกคน วันนี้วันก็เลยพาดูกิจกรรมอื่นๆที่ไม่ได้เข้าป่าเห็ดแล้วไปทำอะไรบ้าง ซึ่งกิจกรรม เราก็เริ่มต้นจากกินข้าวก่อนเลย เป็นแกง ลูกน้ำเต้านะคะ จากเซอร์เบียค่ะทุกคนที่ทำใส่ตู้เย็นไว้ ก็ใช้วิธีอุ่นข้าวกินไปค่ะ ช่วงนี้ที่บ้านนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยลังต่างๆ และอุปกรณ์ก่อสร้าง ใช้ชีวิตแบบนี้ไปก่อน ประมาณ2เดือนค่ะทุกคน นี่ค่ะ เรียกว่าถาดใหญ่ๆเต็มๆ เดี๋ยววันจะทำความสะอาดนะคะ คือวันไม่ได้คัด เวลาเราจะเอาไปขาย เราจะคัดแต่สวยๆเท่านั้นนะคะ ส่วนอันนี้วันน่าจะตาก แล้วเดี๋ยวดูวิธีการตากกันค่ะ ถ้าตากในบ้านที่ไม่มีที่ถ่ายเทอากาศ เราจะตากแบบไหนนะคะ กับเห็ดมันปู แล้วก็มีเห็ดดำทัดคันตะแรนด้วยค่ะ
และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน
มาดูกันค่ะ นี่นะคะ วันทำความสะอาดไปได้สักครึ่งหนึ่งแล้ว ทั้งเห็ดทั้งหญ้ามาด้วยเลย เห็ดที่เราจะตากในบ้านนะคะ วันจะใช้วิธีการปัดทำความสะอาด แล้วก็เสียบไม้แบบนี้นะคะ ตอนนี้บังเอิญว่าครัวเรามีปัญหาที่น้ำซึมในห้องครัว เรามีเครื่องทำดูดความชื้นในห้องครัว สามีวันอนุญาตว่าเอาเห็ดไปตากในครัวได้เถอะ มันจะได้แห้งเร็วๆ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วางไว้ที่พื้นในห้องครัวนะคะ เนี่ยค่ะ วันก็จะเอามาเสียบเป็นไม้แบบนี้ค่ะ
การเวลา ดวงแห่งสุริยา
สำหรับคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ ตอนนี้คือวันยังคงต้องใช้เครื่องดูดความชื้นค่ะ เพราะว่าพื้นของเรามันมีน้ำเจิ่งนองเต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็รอเวลาอีกประมาณ 1 เดือนก่อนที่เราจะทำพื้นใหม่นะคะ ก็เลยฉวยโอกาส เอาเห็ดมาตากในห้องครัวเลยจ้า แต่ว่าวันก็จะตากได้ทีละ 4-5 ถาดนะคะทุกคน ค่อนข้างจะใช้ระยะเวลาในการแห้งนานมากๆ ก็ตากในบ้านแบบนี้สำหรับคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือน ให้เรามั่นใจว่าเห็ดแห้งสนิทค่ะ ตอนนี้ที่วันตากวันนี้จะเป็นเห็ดดำทัดคันตะแรนแล้วก็เห็ดมันปูสีเหลืองคันตะแรนนะคะ ใช้เห็ดอย่างละ 2 กิโลค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะอัปเดตให้ชมค่ะว่าตากเห็ด 2 กิโลเราจะได้เห็ดแห้งเท่าไหร่นะคะ ก็น่าจะได้อย่างละ 1 ลิตรเท่านั้นค่ะ เพราะว่าใช้ปริมาณเห็ดเยอะมากกว่าจะได้1ถุงละ 1 ลิตรนะคะทุกคน สำหรับตัววันเองคือไม่ค่อยสะดวกในการตากปริมาณมากๆ เพราะบ้านเราเป็นอพาร์ตเมนต์ค่ะ ก็ต้องทยอยทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็เรียกว่าตากได้เป็นชุดที่ 5 ชุดที่ 6 แล้วค่ะของสำหรับปีนี้ค่ะ ก็มีปัญหาในเรื่องของห้องครัวก็ไม่ค่อยสะดวกด้วยค่ะ เห็ดมันปูสำหรับคนที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีอากาศถ่ายเทแบบวันนะคะ แนะนำให้ใช้วิธีการเสียบไม้แล้วก็ตั้งไว้แบบนี้ เห็ดจะแห้งสวยงามมาก แล้วก็จะแห้งเร็วกว่าการที่เราเอาใส่ถาดแล้วก็วางบนพื้นธรรมดานะคะ นี่คือเห็ดมันปู 2 กิโลค่ะทุกคนที่ทุกคนได้เห็นจากคลิปที่ไปเก็บมา วันไม่ได้เอาไปขายเลยนะคะ วันเอามาตากแห้งค่ะ ขายแต่เห็ดดำนะคะช่วงนี้ วันก็จะใช้ระยะเวลาช่วงนี้ในการตากเห็ดค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็คงไม่ได้เข้าป่าค่ะ เคลียร์เห็ดที่เก็บเมื่อวาน แล้วก็ คุณสามีจะพาไปธุระอีกแล้วจ้า ธุระเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ทำอาหารเช้าทานกันแบบง่ายๆค่ะ เสร็จจากอาหารเช้าแล้วเราก็จะออกเดินทางนะคะ ตอนนี้เครื่องดูดฝุ่นในห้องคือมันเสียงดังมากนะคะ วันเลยใช้วิธีการ อัดเสียงค่ะ อาหารเช้าของเราวันนี้เป็นไข่ดาวกับเบคอนจ้า
ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิต ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์หัสดง อบอุ่นลงอบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันหลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกัน และกัน มีความรักงดงามมีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน
ที่นี่จะมีเครื่องครัวที่สวยมากๆ แล้วก็ตามความรู้สึกวันนะคะ คุณภาพดีมากๆค่ะ วันยังไม่เคยซื้อเลยทุกคน แต่ว่าจะมาดูตลอดเลยว่า ถ้าสมมติว่าเราได้เปลี่ยนเครื่องครัวนะคะ เราก็จะมาซื้อที่นี่ เมื่อก่อนเราก็ซื้อตามงบประมาณค่ะ ตอนนี้เราก็พอจะมีเงินแล้วเด้อ ขอซื้อแบบที่ดูดีมีคุณภาพนะคะ ที่ไม่ต้องเปลี่ยนทุกปีค่ะ ทำครัวใหม่พามาดูเครื่องครัวจ้า Nu må ha alla riktigt. <laughs> Så fint kök vi har. Ja. <laughs> Alla gamla så skitna med thaimat.
Mm.
หืม
Jag ska ta en sån sen.
ครัวสีเขียว เปลี่ยนจานสีเขียวได้ไหมคะ ว้าว สวยมากเลยอ่ะ อ๋อ สงสัยจะได้ซื้อแก้วกาแฟแล้วค่ะทุกคน ขอดูข้างในก่อนนะคะ พาเที่ยวเมืองใหญ่บ้างค่ะ ที่นี่คือ Karlstad นะคะ เป็นเมืองที่เราต้องมาหาหมอมาถ่ายบัตรประชาชนมาทำพาสปอร์ตต่างๆค่ะ ก็แวะเข้ามาเที่ยวในห้างในตัวเมืองนิดนึงค่ะ วันนี้ผู้คนก็เยอะมากเลยค่ะ ที่เห็นตรงนี้ก็คือที่จอดรถไฟฟ้าในตัวเมืองใหญ่ๆนะคะ พร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์สำหรับชาร์จรถค่ะ ก็จะมีแบบนี้ในทุกเมืองของสวีเดนเริ่มกระตุ้นให้มีการใช้รถไฟฟ้ามากขึ้นนะคะทุกคน และในเมืองใหญ่แบบนี้รถก็ติดจ้า พร้อมกับชมบรรยากาศเส้นทางสองข้างทางในช่วงต้นฤดูใบไม้ร่วง คลิปที่ถ่ายทำคือต้นเดือนตุลาคมนะคะ เราจะเห็นใบไม้เปลี่ยนสีกับบางต้นที่เป็นสีเขียวก็คือจะเป็นต้นสนจะไม่มีการเปลี่ยนสีและใบจะไม่ร่วงนะคะ สลับกับต้นสีเหลืองทองก็คือต้นเบเยิร์กนะคะ ซึ่งจะ เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองแล้วก็ร่วงค่ะทุกคน ข้างหน้าเราจะเห็นต้นเชอรี่ซึ่งใบเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงนะคะ แต่ว่า คนขับรถเราก็ไม่จอดรถเลย พี่ๆน้องๆมองดูซ้ายและขวามือด้วยตัวเองนะคะ ต้นเชอรี่เปลี่ยนเป็นสีแดงคือสวยงามมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ